เป็นอีกหนึ่งสีสันของวงการบันเทิงและกันที่ทำให้วงการบันเทิงคึกคืนขึ้นอย่างนี้ละกัน เป็นจุดเล็กๆ
จุดเล็ก
จุดเล็กๆแล้วกันขอเป็นจุดเล็กๆใช่
อยากจะถามถึงแบบว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันแบบว่า
เป็นยังไง
เป็นยังไงกับโปรเจกต์ที่เราได้ร่วมงานกันแต่ละคนดีกว่า
แต่ละคน
ไปก่อนดี
ครับผมผมเองก็ได้
ครับ
ก็จริงๆ โปรเจกต์นี้ได้เราร่วมงานกับทาง ที เอ็น บี นะครับผมแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของผมเหมือนกันครับ ก็เป็นเรื่องแรกเป็นหนังเรื่องแรกผมไม่เคยเล่นหนัง
เฮ้ย ไม่เชื่อ
อ๋อเล่นแต่ซีรีส์
เล่นแต่ซีรีส์กับละครนะครับ
เอาเหรอ
ก็เลยแบบแล้วพอได้มีทั้งเติร์ดมีจ่อมแจมมีเก๋ไก่มีมาเบลผมผมก็รู้สึกว่าเออ มากองเรื่องนี้น่าจะสนุกมากครับแล้วก็รวมถึงตัวบทด้วยครับที่ได้พี่เบนซ์ก็คือคิดเหมือนเป็นช่องใหม่ๆของวงการบันเทิงเนาะเราก็อยากจะนำเสนออะไรที่มันต่างออกไปในเรื่องของ mystery พวกแบบสืบสวนคดีรวมถึงแฟนตาซีมันจับมารวมกันมันก็ถือว่าเป็นแบบเออมันเป็นแนวใหม่ๆดี
แล้วยากไหมสำหรับเราอ่ะ
จริงๆ ผมยากเหมือนกันนะฮะก็คือในเรื่องรับบทเป็นนักธุรกิจครับเป็นผู้บริหารอะไรเงี้ยแล้วเราก็ยังเด็กอยู่ด้วย เราก็เลยต้องทำการบ้านหนัก อาจจะต้องไปดูพอดแคสต์นั่งฟัง YouTube รวมถึงว่าแบบพบปะคนที่เออเป็นผู้ใหญ่นิดนึงเราก็แบบได้เพื่อนมาเยอะแล้วก็แบบรู้จักคนมากขึ้นเยอะ
เรื่องเรื่องนี้เส้นเรื่องมันเป็นยังไงใครพอจะเล่าเส้นเรื่องคร่าวๆให้ฟังหน่อยไหมเติร์ดน่าจะได้
ครับ
เส้นเรื่องเรื่องนี้เป็นยังไงเติร์ด
อ่าก็เส้นเรื่องคร่าวๆนะครับก็คือในหนังเรื่องนี้มันจะมี setting ที่ไม่เหมือนโลกปัจจุบันก็คือทุกคนในโลกนี้จะเป็นอมตะ แต่ว่าจะมีจุดอ่อนในจุดหนึ่งซึ่งไม่มีใครมองเห็นยกเว้นผม
นี่คุณได้อภิสิทธิ์อะไรคะ
ผมเป็นผู้ต้องสงสัยไง แล้วก็มันจะมีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยากมากๆ เพราะว่ามันไม่มีใครที่แบบสามารถโดนฆ่าได้ง่ายๆ บนโลกนี้
เหมือนจะฆ่าได้ด้วยวิธีเดียวก็คือใช้การใช้มีดที่แหลมคมในการทิ่มจุดนั้นไม่สามารถแบบยิงตายหรือว่าไม่สามารถต้องใช้มีดที่แหลมคม
แต่ว่าเรื่องนี้เป็นครั้งแรกของหลายๆคนที่แบบได้ทำงานภาพยนตร์
ครั้งแรกที่ทำงานร่วมกันด้วย
เหมือนกัน
ครั้งแรกเป็นไงบ้าง
จงใจว่าเป็นครั้งแรกเลย ตื่นเต้นมากจริงๆ จริง ๆ ตอนที่เป็นให้แบบส่งบทมาให้อ่านคือเราอ่านเหมือนแบบ เราสนุกมากเหมือนเราอ่านนิยายเล่มหนึ่งแบบอ่านรวดเดียวจบเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าให้กำลังใจพี่เขามากเพราะว่ามันเป็นช่องใหม่อย่างที่บอกแล้วมันรู้สึกเหมือนแบบเราดูแต่หนังเมืองนอกอ่ะแล้วแบบเฮ้ยมันถึงตาคนไทยทำแล้วอ่ะรู้สึกว่าเออตื่นเต้นที่จะแบบเป็นส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้
แต่ละคนรับบทเป็นใครอะไรยังไงพอจะบอกแบบบทบาทตัวเองนิดนึงได้ไหมทีละคนมาเบลมาก่อนเลย
เป็นไซเรนค่ะ เป็นนักต้มตุ๋นค่ะ
ไฮโซมากมึงสองคนนั่นแหละ
ตอนนั้นเหมือน react อะไรสักอย่างหนึ่ง
มึงสองคนรอดีกันเลย
ครับ ผมรับบทเป็นรับบทเป็นลุคครับ เป็นนักสืบครับ
เก๋ไก่รับบทเป็นวิสกี้ค่ะ
ครับ
วิสกี้
เอาก่อน
ก็คืออย่ามาดื่มนะ เดี๋ยวเมา วิสกี้ อันนี้บอกว่าวิสกี้นี่คือเขาชื่อจินเป็นน้องสาว
มีวิสกี้ก็มีจินเป็นพี่
พี่น้องกันพี่น้องกัน
เป็นเครื่องดื่ม
ตระกูลเครื่องดื่มพ่อแม่คิดคิดว่าพ่อแม่น่าจะแบบดื่มเยอะ
ปาร์ตี้เนาะ
ปาร์ตี้สายปาร์ตี้ครับแล้วบทเป็นจินครับผมก็คือในเรื่องเป็นนักบริหารเราก็จะแบบบริหารพิพิธภัณฑ์กับวานิลาเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะแบบรับบทเป็นวานิลาค่ะ เป็นคู่มั่นเป็นคู่มั่นกันใช่
อย่างอย่างมาเบลก็ครั้งแรกกับภาพยนตร์ใช่ไหมลูกเป็นไงบ้างคะลูก
ก็ตื่นเต้นมากค่ะตื่นเต้นตั้งแต่วัน cast จนวันถ่ายเลยค่ะเพราะว่ากดดันเหมือนกันค่ะตัวเองเป็นมือใหม่สำหรับการแสดงมากๆค่ะแต่ว่าก็ทำการบ้าน
แล้วในเรื่องเราต้องต้มตุ๋นใครบ้างในเรื่องเนี่ย
ปรึกษาอะไรนะคะ
ในเรื่องเราต้องต้มตุ๋นใครบ้าง
ต้มตุ๋นเหรอคะโอ้เยอะเลยค่ะพี่ได้หนูเห็นเห็นหนูในอีกหลายๆลุคเลยค่ะ
ก็คือทุกฉากออกมาเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าตลอด
ใช่ค่ะ
พอเราเล่นภาพยนตร์ครั้งแรกมีการปรึกษาใครในทีมเป็นพิเศษ
จริงๆชอบคุยกับพี่เบนซ์ผู้กำกับเลยค่ะแบบหนูใหม่มากๆก็เลยอยากรู้ว่าตัวละครความต้องการคืออะไรแบบอยากให้หนูปรับเป็นแบบไหนไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็สนุกครับอย่างที่บอกว่ามันเป็นพล็อตที่เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างแปลกใหม่แล้วก็ท้าทายสำหรับเราเราก็เลยรู้สึกตื่นเต้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้อ่านบทเลยก็ดีใจมากๆก็ขอบคุณพี่เบนมากๆที่ให้โอกาสมาเล่น
ขอบคุณเติร์ดเหมือนกัน
สนุกไม่สนุกไม่รู้แต่ทุกคนต้องไปดูแล้วให้ทุกคนเป็นคนบอกเพราะว่าเราบอกไม่ได้คุณต้องเป็นคนบอกให้คะแนน
แล้วน้องวิสกี้คือยากไหม
วิสกี้อะคะบอกเลยว่าเป็นบทที่เราตอนไป cast นะคะเราจะแบบต้องอ้อนให้ได้แก้วน้ำแก้วนั้นมาหนูยังจำตอนที่ไป cast ได้เลยก็คือก็จะทำยังไงคือเราจะต้องแบบใช้ลูกอ้อนลูกอะไรคือในเรื่องของเราอ่ะจะเป็นคนที่อยากอยากได้ยังไงก็ต้องได้อยากจะแบบไปบุกไปที่บ้านเขาไปอะไรอย่างเงี้ยคือเราเป็นคนรักคนชอบคนเราก็จะเป็นคนตามคนตื้ออะไรอย่างเงี้ยใช่ในบทในเรื่องนะคะปกติเราจะใช้สายตาไซเรนเอาไว้ให้เขาเข้ามาเอง
แต่ในเรื่องมันก็ค่อนข้างจะแบบสืบสวนสอบสวนใครนี่ใครโหดสุดใครเหนื่อยสุดทางพูดพูดมาสิ
น่าจะลุกนะลุกเป็นนักสืบ
ยากมาก
ใช่
ว่าเหนื่อยกันทุกคนครับเหนื่อยคนละแบบ
เออคุณต้องตามหาว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรไม่หรอ
ใช่ครับ
ตามหาสมบัติที่หายไป
แต่ว่าผมมีผู้ช่วยไงก็เลยไม่ค่อยเหนื่อย
ใครคะใครช่วยคุณ
ผมได้นักต้มตุ๋นมาเป็นผู้ช่วย
เฮ้ยเราบอกไปปะเนี่ยเรา spoil ไปปะเนี่ย
มันอยู่ใน trailer อยู่
ใน trailer
น่าสนใจมากอ่ะอยากให้แต่ละคนฝากแล้วกันฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ ACHILLES Curse
ได้ค่ะได้ค่ะก็ฝากหนังเรื่องนี้ด้วยนะคะเรื่อง ACHILLESCURSE นะคะกับสมบัติต้องคำสาปนะคะแล้วก็วันที่ สิบสอง กันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะคะนักแสดงและก็ทีมงานทุกคนตั้งใจกันมากๆเลยค่ะหวังว่าทุกคนจะเปิดใจกับหนังเรื่องนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบหนังเรื่องนี้นะคะอยากให้ไปหนังเรื่องนี้ไปอยู่ในใจของทุกคนนะคะ